สวัสดีครับอยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างครับผม บ่าวกอบคือเก่าเนาะ นี่พาพี่พาน้อง มาขึ้นเขาครับผม ตามผลงานเฮาเนาะ สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ โอ้ หนาวครับหนาวหนาวเดี๋ยวนี้ นี่ก็ย่างกันนั่งเขาแล้วครับ ก็สิมืดแน่บ่มืดแน่ครับเดี๋ยวนี้ เอาไปลุ้นกันเลยเนาะครับเนาะ ไปครับผม โอ้หนกหานครับผม ย่างมาแตกบุญขึ้นรถ หกตัว โอ้ ไอ้เตี่ยเพิ่นมานอนอยู่นี่ ครับพี่น้อง ครับ จอดเขาแล้วครับผม ต้นหนาเฮาพุ่นล่ะครับ สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็หนาวครับโอ้โหลบ ลบสามลบสี่ครับเดี๋ยวนี้ มองเราบรรยากาศครับขาวๆบ่แม่นน้ำเลยครับ น้ำอยู่ข้างน้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งน้ำไหหน้าครับ ตะเวนกับพ่อหูลงแล้วครับเนาะ ไปครับ ไปพร้อมๆกันเฮา รุ่นไปพร้อมๆกันครับ แต่ว่าตอนนี้หนาวเสียเหลือเกินครับ เสียงนกฮ้องแซวๆอยู่มันท่วงหยังบุครับนี่ แต่เขาก็นกท่วงฮ้องแซวๆจังซี่ แม่นเด้ผมว่า ที่ท่วงหยังเท่านั้นล่ะ นกน้อยมันมักท่วงเด้ครับ นกน้อยนี่ อันนี้ก็บ่หนาวนี่นอนอยู่นี่บ่หนาวครับบ่หนาวเขาเจ้าว่า <laughs> บ่หนาวเด้นี่ <laughs> เนาะครับเนาะหยอกซื่อๆเด้อครับเด้อหยอกเด้อ <laughs> ตอนนี้มือสิเป็นแนวอื่นแล้วครับตอนนี้ โอ้หยังเนาะครับนี่ หนาวหลายเพิ่นก็ทนความหนาวบ่ได้ครับผมยิงเขียวกี้ฉีกเลยครับบัดนี้ ตายเองเสียงรถตัวหยังบ่น่ะ หน้าแหลมแท้ล่ะ โอ้ ไปลุ้นกันครับไป ย่างไปนำทางอยู่แล้วทางเมืองเฮือนครับผม บ่มีหยังครับผ่านไปแล้วหลังหนึ่ง บ่มีหยังครับอืดจืดคือเก่าอยู่ ชมเบิ่งหลังพุ่นดีครับหลังพุ่นก็บ่มีหยังคือเก่าครับผม สรุปแล้วว่าเขาครับผม เห็นบ่ครับบ่วง เสียงยางอยู่ในป่าพุ่นครับ เสียงยางโคกคักโคกคักครับ สรุปครับ บ่หมานครับ <laughs> โอ้ย สองคืนแล้วครับบ่หมาน สิได้ย้ายหม่องเด้อครับบัดนี้ครับมันบ่หมานบัดนี้ เนาะ ถ้าบ่หมานเราก็สิย้ายหม่องครับบัดนี้ จั่งใดก็ว่ากันใหม่เนาะครับเนาะติดตามตอนต่อไปครับผม จั่งใดล่ะ แต่ว่ามันเห็นนกอยู่พุ่นไหมครับ ว่านกห่าน ตัวใหญ่เลยครับนกห่าน เอาคลิปนี้ก็ ยังบ่หมานเนาะครับเนาะ รอลุ้นคลิปต่อไปครับผม จังใดก็ สวัสดีครับ